Ne kadar?
Ha.
เครื่องเดียวก็กินไม่หมดทุกคนค่ะ
Bir el salla bakayım teyze.
บ๊ายบายไทยแลนด์ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พิมกับพี่เอโรกำลังจะไปตลาดนัดกันนะคะ <laughs> ไปตลาดนัด ตลาดนัดประเทศบัลแกเรียใช่ไหมที่รัก เนม
Yes, baby. Bulgaria.
เป็นเป็นของที่เขาซื้อนำเข้ามาจากประเทศบัลแกเรียแล้วเอามาขายที่ตุรกีนะคะ พิมชอบกินนะคะ เพราะว่ารสชาติมันจะคล้ายๆไทย มีซอสขายด้วยนะคะ ซอสต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกที่ขาดไม่ได้ที่พิมจะไปในช็อปวันนี้ก็คือเป็นปลากระป๋องนะคะ ถึงแม้ว่ารสชาติจะไม่ไม่เหมือนไทย แต่ก็ก็ยังพอแก้ขัดกันได้นะคะ เดี๋ยวพิมก็จะพาไปชมร้านขายของบัลแกเรียมันมีอะไรขายบ้างนะคะทุกคน <laughs> ไปค่ะทุกคนวันนี้คืออากาศหนาวมากหนาวสุดๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ฝนตกด้วยนะคะ
Süper sakal.
อือนี่นะคะทุกคนร้านก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะนี่แหละค่ะทุกคนเต็นท์ขาวๆข้างในเนี่ยค่ะ เข้ากันเข้าไปกันเลยค่ะ ยุบค่ะ
Yufka.
ยุบค่ะตุรกีเป็นแป้งนะคะ
Abi.
ฮะ
Ne kadar abi yufka?
ซื้อมะนาวนะคะมะนาวที่นี่ถูกฝนตกทุกคนค่ะเดี๋ยวพิมจะมาซื้อ เอ่อ อะไรนะ ฟักทอง
Bunlar ne teyze?
อันนี้คือชาวบ้านมานั่งขายนะคะทุกคน
Yemek olur. İstiyor musun bir şey?
เดี๋ยวพิมจะมาซื้อพริกป่นไปตำ
Bardağı beş lira mı?
ปลาร้าสับ Buy darling because I make uh, something sell.
Tamam aşkım.
อือฮึ
Çok acı hangisine? Çok acı. beş bardağı.
อันนี้ผักแกก็เก็บๆมาขายนะคะ อันนี้ผักอะไรเนี่ย I I never see before baby. <laughs> เก็บตามรั้วมาขายนะคะคุณยาย
You test tamam mı?
Come on. <laughs>
Ne kadar bu?
ซื้อฟักทองอุดหนุนคุณยายนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไปเชื่อม เอเวตเอเวต Ne kadar? On lira.
On dört.
เครื่องเดียวก็กินไม่หมดทุกคนค่ะ
Bir el salla bakayım teyze.
Merhaba, merhaba.
on beş tane on beş tane vereyim abi.
ซื้อไข่ออร์แกนิก เนี่ยค่ะร้านบัลแกเรียที่พิมพ์จะไปนะคะ นี่ร้านนี้นะคะทุกคนร้านประจำบัลแกเรีย shop <laughs> Hoş bulduk
Sonra gönderiyor.
ของทั้งหมดจากประเทศบัลแกเรียนะคะทุกคน ดูจากตัวหนังสือนะนี่ปลากระป๋องที่พิมพ์จะมาซื้อนะ
Tayland'da.
นี่หมดเลยนะคะ
Sana geliyoruz hep ya.
สีผมก็มีทุกคน นี่กรุบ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 อันนี้คือขนมขบเคี้ยวต่างๆอร่อยมากนะคะทุกคน มันก็จะออกแนวหน้าตาแปลกๆเนาะ
Bitti. Uçakla on üç saat. Uçakla.
นี่เป็นพวกไส้กรอกเนื้อนะคะ มีทั้งเนื้อแล้วก็แกะ
Ben değilim, babam olmaz çalışacak.
เดี๋ยววันนี้พิมจะซื้อน้ำผึ้งไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูไส้กรอกใกล้ๆนะ ไส้กรอกแล้วก็ชีส ชีสนี่ทำเองนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกไก่ไส้กรอกเนื้อนะคะ
İki sene çalışsak
อืม
vizeden sonra zaten vatandaş olacağım.
Çalışırsın çalışırsın ya. Orası yani pizza üzerine falan bayağı bir işler var ya. Yapacak işler.
แล้วก็พิมพ์ก็จะเอาปลากระป๋องไปด้วยนะคะ ที่เคยกินนะ อันนี้ไม่อร่อยเลย นี่ไม่อร่อยเลย เดี๋ยวจะดูอีกยี่ห้ออื่นนะคะ
Bunlardan
Şeyler var.
Onlar ne kadar?
Bunlardan veriyor. Bunlar
ซื้อไส้กรอกไก่ไปลองชิมนะคะทุกคน
Birini alayım. yirmi sekiz lira geldi bir tanesi alayım.
นี่นะคะไส้กรอกไก่
Şimdi şeye geçti ya bunlar.
อร่อย แกบอกอร่อยนะ
Sıkıntı olmaya başladı. Bizim orada yani.
Çok sıkıntı oldu.
ไส้กรอกใหญ่มากทุกคนคะ
Alalım bunlardan, deneyelim. Aşkım.
หืม
Test.
อันนี้ซื้อส้มกับแอปเปิลนะคะทุกคน ร้านประจำแอปเปิลเจ้านี้ขี้เหร่แต่อร่อย รสชาติดีมาก จากสวน Çok güzel. Çok tatlı. ห้าโลบรอกโคลี่ห้าเทนะคะกะหล่ำดอกก็ห้าเท สวยๆเลย เดี๋ยวพิมพ์จะซื้อแผ่นแป้งนี้ด้วยนะคะ ดู
Bilmiyorum onun dilini. İngilizce anlaşıyoruz
Nereden buldun Tayland'ı ya?
Ya buluyoruz işte be. Ben daha önce Bodrum'da yaşıyordum orada.
Bizim köyden bir tanesi İstanbul'da yaşıyor. Filipinler mi dedi, ne dedi? kırk kişi mi? El, bak bak yedi tane son lira, el yufkası beş tane son lira. Ora nasıl buraya göre?
Şu an bizi geçtiler abi. Kötüydü. Bizim para şu an bizden iyiler.
ซื้อหัวนี้ไปใส่น้ำซุป
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bekle
O bir buçuk kilo.
ฮะ
Sebze düştü sebze. İyi domates var, iyi domates var, iyi domates var. Çeri yedi lira, çeri yedi lira, çeri çeri. Kalite diyor, kalite. Üç lira, üç lira. Hadi bakalım. Abla kalite diyor, kalite. Abi iyisi diyor.
โอเคนะคะทุกคนได้ของครบแล้วทั้งพิมแล้วก็พี่เอนะคะหนักมากเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้พิมพี่เอโรสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เต็มไม้เต็มมือค่ะทุกคนค่ะดูของพิมพ์ใช่ย่อย นะคะ